ชื้อ จิ้มซีฟู้ดราดลงไปครับ ชึบทำไม่ได้คือหอมเจียว ที่สุด สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนวันนี้กินเมนูหอยนางรมเมนูโปรดของเรานะครับคือผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยกี้อยากกินแล้วนะหอยนางรมแล้วก็ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับไปได้มาจากอยุธยาเหมือนเดิมนะครับไปทำบุญที่อยุธยามาก็เลยได้หอยมานะครับเดี๋ยวเรามากินกันทั้งหมดสิบตัวตัวเหมือนเดิมครับได้มาแปดสิบบาทแต่ซื้อสิบตัวไม่คันลดให้เหลือตัวละเจ็ดสิบ <laughs> วันนี้ไม่ลืมมะนาวนะเดี๋ยวเอามะนาวมาบีบกินด้วยแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเรากินกันเลยนะครับทุกคน น้ำลายแตก <laughs> ชื้อ จิ้มซีฟู้ดราดลงไปครับ ชึบทำไม่ได้คือหอมเจียว ที่สุด ทางไหนดีเดี๋ยวไปบาดปาก <laughs> อืม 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 กระถินหวานมาก กระเทียมโทนครับ พริก <laughs> มันไม่ละเอียด อร่อยที่สุด นี่ใสๆหอยๆขาวๆอย่างนี้แล้ว บีบมะนาว ใส่ให้มันคลุกลงไปแบบนี้นะทุกคน น้ำจิ้มราดตาม มะนาวเราบีบไปแล้วนะครับ อืม อืม เดี๋ยวพอบีบมะนาวเพิ่มนะ อืม สดชื่น หอยหวานดีมากเลยอ่ะไม่คาวเลยครับ อืม วันนี้ถามแม่ค้าว่าหอยเนี่ยได้มาจากไหนแม่ค้าบอกว่า ได้มาจากแถบชลบุรีกี้ก็เลยสันนิษฐานว่าชลบุรีก็น่าจะรับมาจากตราดครับ เพราะว่าเราดูจากทรงหอยแล้วคือทุกคนเปลือกหนามากหนามากจริงๆครับแต่แกะออกมาคือหอยไม่ใหญ่อืมแล้วเขาเลยบอกว่าอืมเพราะว่าหอยสุราษฎร์ช่วงเนี้ยครับ มันเลี้ยงเป็นหอยเลี้ยงแล้วมันโตไม่ทันอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบหอยธรรมชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อืม มาบีบตาม อืม กระถินนี่หวานมาก อืม หอยครับ จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของเรา ซึ่ง อืม มีคนบอกว่ากระถินน่ะ มันจะทำปฏิกิริยากับหอย อืมก็อาจจะจริง อืม ดูสิฝาหอยตัวนี้คือฝาใหญ่มากแต่หอยมีแค่นี้ครับแล้วก็ตัวไม่ใหญ่มากเลยนะแต่มันตัวยาวๆตามลักษณะของอันนี้แหละ อืม แต่หอยไม่ใหญ่ครับ หอยบางมากอ่ะ <laughs> หอยบางเฉียบ อืม อืม แต่ไม่น่าใช่หอยธรรมชาติหรอก หอยเลี้ยงเหมือนกันแหละ จะเป็นเลี้ยงโซนอยู่ภาคตราดเอ้ยภาคภาคตะวันออกครับอืมโซนตราดมากกว่า การบีบมะนาวลงไปแบบนี้มันทำให้มีความสดชื่นนะทุกคนโดยที่แบบว่าน้ำจิ้มของเรามันยังไม่ต้องเปรี้ยวมากอะครับ อืม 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 แต่หอยตัวนี้ขาวดีอะขาวอวบมันก็สลับสลับกันไปนะครับมันแบบว่า มันจะไม่ได้แบบว่าเหมือนกันทุกตัวแต่ว่าตรงนี้มันจะมีเอ็นของมันอยู่อะมันจะค่อนข้างแน่นแปลว่าหอยยังสด เราคิดเอง <laughs> ถ้าใครอยู่แบบว่านติดทะเลหรือมีความรู้จริงๆอะเม้นบอกกี้นิดนึงนะครับว่า วิธีการดูหอยสดๆนี่ดูยังไงแต่ว่าอันเนี้ยคือเรากินแล้วมันไม่มันไม่คาวอะ เราก็ถือว่าสดแล้วอะค่ะ อืม อืม เปรี้ยว <laughs> แต่หอมสดชื่นมาก
มีกุ้งด้วยวันนี้ทาน กุ้งเผา ไหนนั่งลงคุยกัน
อืม
น้องอยากกินอะไรคะไม่เอามานี่ น้องอยากกินแตงไหมกินแตงไหม กินแตงไหม ไปกินแตงไหม
นี่ไง มันก็สำลักเพราะว่า ซุปหอยเนี่ย <laughs> จริตเราไม่ถูกกับหอยอะเนาะ อืมมะนาว อืม ตัวสุดท้ายแล้วครับทุกคน ไปครับส่งท้าย พริกเผา กระถินหวานหวาน กระถินหวานมาก น้ำจิ้ม เอาละครับทุกคนเรียบร้อยกับเมนูหอยนางรมวันนี้กินอร่อยเหมือนเดิมไม่มีแบบว่าเปลี่ยนแปลงเลยเพราะว่าเป็นเมนูที่เราชอบยังไงกินมันก็อร่อยนะครับผมทุกคนยังไงกินแซ่บกินนัวไปด้วยกันนะครับใครได้เมนูอะไรกินเม้นบอกกี้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากให้กี้กินอะไรนะครับ เม้นบอกกันได้เลยเดี๋ยวไงกี้จัดให้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับทุกคนบ๊ายบาย